ที่แล้วยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
ฝันว่าพราหมณ์มาเก้าเก้าตนเนาะ
อ๋อครับ
มาเดินวนตอนที่เทเทตอหม้อเทฐานอ่ะ
ครับครับ
ก็ได้เก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์เลยตรงๆเลย
ครับงวดนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้
อืม ที่เดิมเลย
แต่ ที่เดิมแต่ฝันว่ามีแม่ชิเหมือนแม่ขาวอะไรมานั่งล้อมวงแปดคน
ครับ ครับ ครับ
คนแก่เป็นคนแก่หมดเลย
อืม
นั่งล้อมวงนั่งกินหมากเพราะว่ามาวันนั้นไม่ได้มา
ครับ
ถ้าผมตีก็คนแก่ก็น่าจะเก้าแปดศูนย์นี่แหละวง
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์ครับ
งวดนี้
งวดนี้เก้าแปดศูนย์แน่นอนไม่ไม่เปลี่ยน
ก็เอา ไม่เปลี่ยน
อาจจะมาเป็นเหมือนงวดที่เลขท้ายสามตัวโค้งสุดท้ายอาจจะเป็นเลขท้ายสองตัวก็ได้
ครับ
ครับเก้าอ่ะอันนี้ชอบ ยืนอยู่ตรงเนี้ยได้เก้าศูนย์แล้วยืนอยู่นี้ได้เก้าแปดศูนย์อีก
เก้าแปดศูนย์อีกที่ยืนที่เดิมด้วย
ครับ ยืนที่เดิมแล้วก็อยู่ที่เดิม
ครับผม
ได้เก้าแปดศูนย์งวดนี้แน่นอน
ครับ งวดนี้แน่นอนช่างจรวดฟันธงให้แล้วนะครับเลขงวดนี้
ครับครับ ฟันธงครับเก้าแปดศูนย์ ครับ
เก้า
แปด
แปด
ศูนย์
ศูนย์
ครับตรงตรงๆ
อ่ะฟัน
งวดที่หนึ่งมิถุนายน
ครับผม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ ครับใช่ครับ
อีกครั้งหนึ่งช่างจรวด
งวดนี้เก้าแปดศูนย์ครับ วันงวดที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยืนตรงเนี้ยงวดแล้วก็บนล่างก็ตรงเนี้ยเก้าศูนย์หกศูนย์งวดนี้ก็เก้าแปดศูนย์ครับ
เก้า ครับอ่ะ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลง
ตรงๆครับ
อ่ะ ขอบคุณช่างจรวดหลายครับผมให้ตองงวดเลขงวดนี้
พระเทฐานมีเก้าตอหม้อ
ครับ
ตามมาเก้าองค์เดินเดินรอบเดินบน
อ่า
บนขวาเลยตีเป็นเก้าศูนย์กับหกศูนย์
อ่า
แต่งวดนี้ฝันฝันต่อเนื่อง
อ่า
ว่ามีแม่แม่แม่ขาวอะไร มานั่งล้อมกินหมากอยู่ตรงเนี้ย ครับ
อืม
เลยมาแปดคน
อืม
แต่แต่มีแต่แปลกมีแต่คนแก่ครับก็เลยตีเป็นเก้าเก้าแปดศูนย์
อืม อืม
งวดนี้ยืนอยู่ตรงนี้ ผมว่าชอบเลขเก้าแปดศูนย์
อืม
อาจจะเป็นเลขลอตเตอรี่เลขท้ายลอตเตอรี่เหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับแต่รอบนี้ฟันธงชอบชอบเก้าแปดศูนย์
อืม ชอบ ชอบเลยตอนนี้ก็คือชอบเก้า
เก้าแปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับ
นะครับ กับเลขเก้าแปดศูนย์นะ
ครับ
กับศาลปู่องค์ดำนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นวันดีด้วยนะครับก็ถือว่าเมื่อวานเมื่อวานแปดศูนย์ที่ได้นะ
วันดีครับ
ในรอบนี้ของช่างจรวดก็ขอให้เข้า
ครับ
ขอให้เข้าทั้งสามตัวเลยนะหรือว่า
เข้า เหมือนงวดที่แล้ว
อ่าจะตัดใครจะตัดก็ตัดได้นะแปดเก้าเก้าแปดเก้าแปดศูนย์ศูนย์แปด
เจ็ดได้
เก้าศูนย์ออกแล้วก็จะออกอีกได้นะ
เข้าได้
จะออกยังไงก็ได้แต่อันนี้มันเป็นความฝันเป็นความชื่นชอบ
ออกได้ ความฝันเป็นเป็นเป็นเลขที่ชอบเหมือนงวดที่แล้ว
ครับ อืม
งวดที่แล้วเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าดัง แต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งดังทุกงวดนะ
อืม
แต่ว่างวดที่แล้วผมเลยกลายเป็นมาชอบเก้าศูนย์มากกว่า
อืม
ครับก็เลยเป็นเลขความชอบ
อ่ะขอบคุณ
ครับครับครับ
ขอบคุณพี่จรวดครับขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกช่องที่มาทำนี่ครับคุณเอชชัดด้วยครับ ช่องความเชื่อแล้วก็พี่นิวแล้วก็ประเทศ
อืม
ครับผมบ๊ายบาย
ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ครับบรรยากาศเนาะใครจะมีโชคกับช่างจรวดก็
บรรยากาศ ครับ
สามารถร่วมได้นะครับตามบัญชีที่ท่านเห็นละกัน
ได้ครับห้าบาทสิบบาท
แล้วก็นี้ก็ได้ละกันก็ หรือจะโทรมาสอบถามท่านก็ได้นะครับในส่วนนี้ถ้ามีโชคสำหรับวันนี้ละกัน
ได้ได้ครับ
ขอบคุณช่างด้วยแล้วครับครับนี่ครับ
ช่างยาว
ครับช่าง
ช่างยักษ์
เดี๋ยวไปเจอกันที่ลำสว่าง
ที่มาช่วยนี่ครับ ผมนี่ฮะ เนี่ยทั้งเทเนี่ยต้องมีโชคอยู่แล้วนะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อครับผมสวัสดีครับ ได้ตัวนี้
ครับได้ตัวนี้
ก็เลยว่าจะมาช่วยสร้างตรงนี้
อ๋อครับ
FC ท่านใดที่ดูผ่านตรงนี้อาจจะมาช่วยสร้างก็ได้เนาะ
ครับ ครับได้ครับ
นี่ครับกำลังทำทำอะไรนะครับทำฐาน
ทำทำฐาน วันนั้นวันนั้นเทเทฐานไม่ได้วันนี้เทคาน
อืม
ครับแต่ว่าแปลกใจทุกครั้งเวลาจะทำงานปุ๊บก็จะร่มไม่มีแดด
อ๋อครับ ครับ
ทุกครั้งที่ที่เริ่มงานก็จะจะมีร่มและมีแดดอยู่ๆก็จะมีงูมาเหมือนวนเวียนวนเวียนแถวนี้แล้วก็หายไป
อืมครับ
งูดำ
อ่ะ
เน้นสามเจ็ดกับหกศูนย์
ครับครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ครับโอเคครับ